สิบห้าทับหนึ่งมันจะไปถึงสองห้าหกแล้วมันจะไปถึงเรื่องการคือคนมันซุกมันซ่อนท่านผู้ชม
เรื่องสสรเรื่องอะไรต่างๆ
อ่า คือการตั้งสสรซึ่งการตั้งสสรเนี่ยจะตั้งใครก็ได้ไงคือมันจะเลือกใครก็ได้ตั้งใครก็ได้
คือโดยเฉพาะร่างของพรรคประชาชนเนี่ยมันจะไปให้สิทธิ์กับคนที่เคยถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วนะแล้วเอาง่ายๆเลยนะชำแหละกันเลยว่าสุดท้ายเนี่ยปิยบุตรจะมานั่งเป็นกรรมการยกร่าง
เออ
ใช่ไหมธนาธรจะได้นั่งมาเป็นกรรมการยกร่างเพราะประชาชนเขามั่นใจว่าสสรเนี่ยเขาจะได้มาเยอะที่สุด
ใช่ ใช่
นะเพราะเขามีแบบแบบจังหวัดด้วยแบบบัญชีรายชื่อด้วย
ค่ะ
ก็เอาหมดเลยอ่ะ
เขามีสิบสี่ล้านเสียงอ่ะอืมเพราะฉะนั้นสสรจะเป็นของเขา
อ่าสิบสี่ล้านเสียงว่าเนี่ย ของเขาหมด
และเพราะฉะนั้นสสรของเขาก็จะมีการร่างและประชามติครั้งเดียวพอ
อ่า อ่า
แล้วก็จบเลยจะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่แก้หมวดหนึ่งหมวดสอง และเราประเทศของเราจะเปลี่ยนแปลงไปแบบไม่เห็นเดิมไม่เหมือนเดิมท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำตกต่ำขนาดที่เราชักหน้าไม่ถึงหลังอ่ะขณะอาจารย์ยิ่งศักดิ์เองยังบ่นเลยว่าหมูแพงมากเลยอ่ะคนทำอาหารบ่นเรื่องวัตถุดิบแล้วอ่ะ ก็ตายดิคือเรียงลำดับความสำคัญในประเทศนี้ไม่เป็นอ่ะเป็นพรรคการเมืองอ่ะก็ตายดิ
คือคุยแต่ไอ้อะไรอ่ะสิบสี่ล้านเสียงสิบสี่ล้านเสียงแต่คุณไม่เคยสนใจว่าไอ้สิบสี่ล้านเสียงของคุณเนี่ยมันจะอดตายกันแล้วหรือยัง
ก็ไม่ ก็มันมีสิบสี่ล้านเสียงที่ไม่อดตายอ่ะเออแล้วมันไอ้ที่อดตายก็ไม่พูดไอ้ที่หนีไปอย่างเงี้ย
เออ
ไปยุแยงตะแคงลวกเขาให้ออกมาท้าทายสถาบันพระมหากษัตริย์เสร็จแล้วพอจะโดนจับก็หนีไปไงอืม บ้านเมืองก็วุ่นวายไปก็ทิ้งขี้ไว้ในบ้านเมืองอย่างเงี้ยคุณจะเชื่อใจคนพวกนี้ได้ยังไงคุณจะเชื่อใจคุณอย่างธนาธรปิยบุตรคุณช่อหรือหลายๆคนในพรรคประชาชนได้ยังไงอ่ะ สิ่งที่เขาทำเราก็เห็นอยู่ถ้าถ้าเราไม่ไม่ไม่หลอกตัวเองไม่ปฏิเสธความจริงและไม่ไร้เดียงสาเราก็เห็นอยู่ นักการเมืองวันนี้ที่มีคุณภาพยังมีไหมยังมีเป็นที่พึ่งพาอาศัยได้ไหมก็ยังมีแม้ว่ามันจะน้อยอยู่แต่มันก็ยังมีแต่ไอ้ที่มีเกลื่อนอยู่ในทุกวันนี้มันช่วยอะไรประเทศของเราได้หรือไม่ช่วยอะไรพี่น้องของเราได้หรือไม่ช่วยปากท้องของเราได้อิ่มหรือไม่ช่วยให้ลูกหลานเราได้มีงานการทำไม่เตะฝุ่นหรือไม่วันนี้ปิดโรงงานไปกี่โรงงานล่ะใช่ไหมพูดกันหรือเปล่าเอาแต่จะแก้รัฐธรรมนูญอย่างเดียวทำอย่างว่าถ้าเราไม่แก้รัฐธรรมนูญประเทศนี้มันจะล่มจมชิบหายกันในบัดนี้นะ